สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft ใน Minecraft มินิเกม Skywars แต่ผมยังไม่เข้า เออไม่พูดมาฮะ ไปเล่นเลยดีกว่า พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก จะไม่เล่นเซิร์ฟนี้นะฮะ เซิร์ฟนี้เนี่ยมันดี ผมอาจจะกระตุกหน่อยก็ได้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ นะ คนดูน้อยจัง ช่วยๆกันมาดูหน่อย ไลค์ก็ได้ดู <laughs> รู้สึกเหงาเหลือเกิน ใช่ไหมครับ คนเดียวเชิญเพื่อนเพื่อนไม่เล่นด้วย เนี่ยเซิร์ฟเนี่ยดีมาก ชอบไอ้เซิร์ฟเนี่ย แต่เสียดายตรงที่มันมินิเกมมันมีไม่หมดอ่ะ นั่นเป็นทีมสี่ มันไม่โหลดอ่ะ โทรศัพท์มันกากฮะ โทรศัพท์กาก แต่ก็พอเล่นได้อยู่ เล่นตัวผู้หญิงบ้าง เล่นตัวผู้ชายเหมือนอะ ลวง อ้าว ลวงจริง ลวงจริง มองหาเพชร แบบไม่โดด กดวิ่งไม่ได้ เดี๋ยวนะ ดาบชาร์ปหนึ่ง ว่าได้อยู่ เอามาทำไมวะเนี่ย ขอเพชรตัวนี้ก่อน เฮ้ย เสือเกาะไม่จำเป็น เรามีละ <coughs> รองเท้า ไป รีโหลด เราเล่นค่าดีกว่า ตายเป็นตายแล้วเนาะ หาเล่นใหม่ ให้ผู้ชมดูว่าผมกากแค่ไหน ไม่เก่งหรอกผม ผมไก่ อะไร เดี๋ยวเพื่อนก็มาเก็บเอง ไปเลย let's go ตีคนไม่มีเกาะเนี่ย เอ้าเฮ้ยผมเออมีมีแค่ตัวเดียวเหรอ มันตาย ตายไหนวะ อ๋อ มีสีน้ำเงินเข้ามาซ้อน ไม่เป็นไร ทำไม แต่อย่างน้อยก็ค่าคิวหนึ่งนะ เพราะว่ายังไม่เลื่อนรถเร็วจัง ต้องการคนมาเล่นกับ Minecraft ผมมากเลยเนี่ยเวอร์ชันนี้เลย เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสองร้อยยี่สิบ ให้ทุกคนมาเล่นมาอยากให้ทุกคนมาเล่น ใครก็ได้มาเล่นกับผม ผมไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว ไอ้นี่มีขุดไอ้พวกนี้วะดอกวะเออนินพันแล้วเนี่ย ของมันจะเป็นทิ้งไป <coughs> ไปไปไปไอ้ติ๊บ อุ้ยเหี้ยจะ ทำไมวะเนี่ย ยืนเดือดเดือไม่วางบล็อกแล้ว ฟาร์มของแป๊บ ติ๊บฟาร์มไวจังวะ ผมอยู่สีแดงนะ ใช้การไม่ได้ทิ้งไป เพื่อนแม่งขอบให้เต็มตัวละ ฆ่าเลยดีท่านผู้ชม ไม่ได้ ค่าสีเหลืองไหม เจอคนแบบสามารถจะเล่นในคอมกันอะ ถ้ากดตีรัวๆผมเสียเปรียบมากผมเล่นในมือถือแต่โทรศัพท์กะ เอ้ยไอ้นี่ติดตำรักนะวะ มาดิ มันเพื่อนมาช่วยละ แตกหนึ่ง เพื่อนเข้ามาช่วยวะ ไปไม่เป็นแล้ว ตีไม่โดน จะเอาอะไรมาสู้เอาอะไรมาสู้เนี่ย เออ ทุกคนเกาะเพชรหมดเลยอะ ไอ้หวานหมูเราทีเนี้ย ต้องไปขายตัวล่างแม่ง พวกฟาร์มเนี่ยพวกสายฟาร์ม ตีมันไม่เก่งหรอกพวกสายฟาร์ม โดน แม่นแค่ไหน โอเคดาบแรงสุดแล้วเนี่ยได้ดาบแรงสุดละ สีเหลืองหมด ผมเก็บไปสาม อืม อร่อยเลยทีนี้ สีเรา สีเงินก็หมดไปเหลือสีเขียว สีเขียว สีเขียวอยู่ไหนนี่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 อยู่นี่ เราห้าห้า มาดิ ยิงทักทาย ระเบิดไปทักทายด้วยอีกลูกหนึ่งอ้าวไม่ถึง โดนโดน ถือว่าเจ็บหนักไม่น้อย ยิงอ่ะ นะ สมมติละ พร้อมยังเพื่อน ตีกูพร้อมยังเนี่ย แต่กูพร้อมไหมนะ ใส่แม่งละไอเวนละไอเหี้ยใครไม่รู้อืม สวยแม่งเพื่อนตีอย่างแรง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยตีเราสะบโหแท้ เอาตีกินกันทำเหี้ยอะไรเนี่ย เกม โอ้วันนี้ใช้ปิดไม่ค่อยคนปิดว่ะเสียใจห้าคิวแล้วก็ดีใจละ ตี้เราตึงนะตี้เราตึงนะตึงตึงตึงเปี้ย สี่คิว เอาเรื่องอยู่ช่วงนี้ชนะบ่อยเหลือเกิน วิชานี้ก็เล่นบ่อย ผู้สาว อ้าย รู้สึกว่าผมเริ่มผมผมเริ่มพัฒนา อะไรวะเนี่ยเครื่อง ยืนโชว์หน่อย เนี่ยมันยังช้าอยู่เลยเนี่ยถ้ายังไม่โหลดมาโอเค เล่นทำเล่นทำ quest มา เฮ้ย อยู่คนนี้อีกแล้ว ทีมสีเขียวทีมสีที่ผมชอบ เอาอะ รองเท้า โอ้โดนแย่งละ เนี่ยรอแย่ง นิสัยดี รอแย่ง แย่งไม่ได้ มันมืดๆด่านเนี้ยเล่นยาก บอลเนี่ยมันค่อยๆหายอะไม่ค่อยชอบ แต่คนเขาทำได้อยู่ อืมเกือบร่วง ยิงบอลให้เพื่อน จะบอลทีมตายไปสอง อ้าวสุดยอดเลย ตัวหนึ่งตายสอง ตัวหนึ่งตายหนึ่ง นึบ จะไปฆ่าสีแดง จะตายก็ตายก็ได้นะ ด่าแม่งกาก แถมมืดด้วยเล่นยาก ตายเป็นตายฮะเรายอม ยอมมาดิ แตกหนึ่ง ใครทักมาวันนี้เอ้า เชียได้เนี่ย เราตายตายเลยฮะเราไม่สน อืมก็ฆ่าไปหนึ่งละ <laughs> เออ โอเคด่านแม่งมืดเล่นยากแถมด่านก็กาก แล้วเพื่อนก็หลุดสอง
Hello, it's me.
วันนี้ วันนี้คิปเปอร์ คิปเปอร์แขนหายไปไหนวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เล่นตัวผู้หญิงนี้ ตัวละครผู้ชายลุมเต็มเลยละ เด็กสาวแล้วก็ตีบสองคน แล้วก็รอตรงน้ำ จะมี โอเค ของแต่ว่าได้อยู่ ดาบ อืมดาบแรงเท่ากัน แต่แรงสุด ระยะนี้ ตัวไปกลางเลยเพื่อน มันก็ต่อไปที่จะยืนแบบเข้าผาเหรอ อ้าวชิบหาย นั่นเราไม่รีบไปกลางจัง ขอจะได้ฟูไง มาไปกลางบ้าง เล่นของฟูดีกว่า เดี๋ยวของฟูแล้วค่อยบวกจะได้ไม่ตายยาก อ้าว อ้าวฆ่าตัวตายเฉย อะไรวะเนี่ย ไม่มีธนูวะ มีแต่ลูก อืม มาว่าผิด สีเหลืองกับสีแดงไฟกัน ยิงแจม อันนี้ไปแดกด้วย อืม อะ อาย ทำไมรูปแบบนี้ต้องยิงไม่โดนด้วยวะ ขึ้นไปดิพนม รอยิงอยู่
กูสาดดี
สุดหมด ยิงจนหมด ไม่ไหวละ จะเล่นท่ายากในการต่อบอกท่านผู้ชม แถมดูสิ
เร็วๆกูสาดนี้ เอาเปิดสรุปเปิดเจอไหน
จะตายแล้วเนี่ยเอ้า อืมรอดได้ไงวะ เอ้ย ตุ๋ยตุ๋ยเหรอ ตุ๋ยเหรอ ตุ๋ยเหรอ แถมเลือดน้อยด้วยนะ เฮ้ย ปล่อยไอ้เด็กไปชนะไป อ่ะ พอแล้วแค่นี้ สิบหกนาทีพอละ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย แมปไม่โหลดอีกแล้ว โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ